โอ้ มันใหญ่จริงๆเลยนะดูลูกชิ้นฮะ
นี้ อันนี้คือลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นไม่ใช่ลูกบอลนะคะ
ครับ โห
เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่
เนี่ย ก๋วยเตี๋ยว 3M ชามยักษ์ป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ลูกชิ้นยักษ์พี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ 3M ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์นะครับ ใช่ครับ อยู่ริมถนนสุขุมวิทนี่แหละพัทยานะครับ
ใช่
โหแต่คิด
ของเขาใหญ่จริงค่ะ
ใช่คิดว่าดูแบบเล็กๆนะแต่โอ้โหดูดิครับ
โอ้โห ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งแรกนะคะลูกชิ้นเท่ากับลูกบอล
ครับ <laughs> แล้วก็มีเขาบอกเลยว่าต้องกินให้หมด
ต้องหมดด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหพี่3 วันหนูไม่ต้องกินข้าวเลยนะถ้าหมดเนี่ย
โหสุดยอดมากครับ อ้าว
เดี๋ยวปรุงเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนนะคะ
ครับ พี่ว่ากินถ้วยเดียวกันดีกว่าไหม
ไม่ได้เราต้องกินว่าใครจะกินได้เยอะกว่ากัน
<laughs> เอางั้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราปรุงเครื่องแป๊บ
ไป <laughs> คนวนให้วนรอบเลยนะครับ นี่ดูครับ
วน
โอ้โห
คนยากคนเย็น คนไม่ทั่ว
ครับผมจะตัก
พี่อ่ะคนไม่ทั่ว
คุณผู้ชมครับ ผมว่าประมาณ2 กิโลอะ เนี่ยมัน
ถึงนะ
ถึงเนี่ยมันยกไม่ขึ้นเลยนะ
น่า ประมาณ2 โลได้
นี่พี่ดูครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่หน้าผมนี่ลูก ประมาณหมู2 กิโลอะ มา เป็นไง
อร่อย
แล้วก็ต้องชิมน้ำก่อนนะครับ
นี่แหละ
สุดยอด
เขาทำไงพี่กินนี่เหรอ
มัน พี่
ไม่ได้
โอ้ปากไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นครับผม โอ้โหเฮ้ยน่าอร่อยว่ะ กินบ้างดิเสียบไปเนาะ
ดีเนาะ ที่เขาหั่นให้เราแบบนี้ด้วยอะทำไมเรากัดไม่ได้เลย
พี่ผมว่ามันจะกระเด็นเข้าตาผม
<laughs> ไม่รอด
ไม่ได้ครับ
จิ้มอย่างนี้แบบอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ลูกชิ้นอร่อยอ่ะ
อืม อืม อือหือ อืม อืม
นี่เป็นช่วงเช้าครับที่เรามากินน่าจะกินหมด เพราะว่าท้องว่างอยู่
อืม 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 ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
<chuckles> อืม อยากจะกัดคำเดียวเลยนะเนี่ย มันใหญ่มาก อืม
ไม่เข้าปาก อืม
โอ้ กินดูพริกกับเผ็ดดีนะเผ็ดอร่อย
เห็นน้ำขาวๆเนี้ย
ครับ
พริกเผ็ดมากเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ชอบทานเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
อื้อหือ
ไง
ไม่ไหว
เดี๋ยวพี่ขออีกคำแล้วกัน
ยอมแพ้
จริงๆนี่ไม่ไหวแน่ กินได้ขนาดนี้แบบ
ไม่ไหวอ่ะ
ครับ
เอ้ย
ไม่หมด เพราะว่าประมาณ
เหลืออีก ครึ่งลูกอ่ะพี่
ใช่ ประมาณ2 กิโลอะคุณพี่ว่านะ จากน้ำหนักที่ยกดู
ทานไปครึ่งลูกนี่ถือว่าโอ้โห เนาะอย่างกับทานหมูไปประมาณโลนึงอะครึ่งลูกอะ
อืม เราพยายามแล้วนะครับ
ใช่
เราพยายามจะให้หมดแล้ว แต่ไม่หมด ไหวไหม
คลิปนี้ยอมแพ้
ยอมแพ้ครับของเขาใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่มาก
ใช่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ถือว่าทานไม่หมด
ครับ
<laughs> ยอมแพ้กลางคัน
เยอะมากครับ
ใช่ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอเค ได้ครับสวัสดีครับ